ผมอยากรู้ตอนก่อนนั้นที่เป็นพี่หนุ่มอย่างเงี้ยพี่หนุ่มได้ไปหา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอย่าใช้คำว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นพี่หนุ่ม
อ๋อ
ทุกวันนี้กูก็ยังเป็นอยู่
ตัวนี้ไม่รู้ ไม่ใช่หมายถึงว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
หมายถึงว่าถ่ายครับพี่หนุ่ม
เดี๋ยวก่อนนะ ของ
นี่ดู
พี่ของพี่เนี่ยฝาทอง
ฝาทอง ทอง ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้น้องเอ้ย โอ้โห ขอโทษครับขอโทษครับอย่าใจร้ายกับพี่มาก
ขอโทษนะครับรุ่นพี่ครับ
ไอ้จ๋ายบอกเลยบอกว่า ก่อนหน้านี้ที่เป็นพี่หนุ่มตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
หมายถึงว่า
จ๋ายอย่าเพิ่งใจเย็นๆ
ถ่ายโฆษณาก่อนหน้านี้
อ๋อโอเคโอเคโอ้ใจหายเลย
ฮะ
แล้วมีพร้อมเลยอะควัก
นี่อยู่นี่เลยฝาทองนี่เลย นี่ โอเคโอเคอาจารย์เล่าก่อนยังไง
ไม่อยากรู้ว่าเอ้ยตอนนั้นเราไปในกองตลกมากฮามากแล้วเราก็ดูโฆษณาเอ็มร้อยนะเราก็คิดมาแต่บ้านเลย
เท่เท่
เท่แน่นอนเท่แน่
แบบ footage ที่ถ่ายไป
กูยังไงก็เท่ ไปถึงก็อย่างที่พี่หนุ่มเห็นนี่แหละฮะ
ขี่ขวดลอยกันเลยนะ
เขาให้ทำอะไรก็ทำ
เนี่ยนะ
<laughs>